คือถ้าเกิดนับย้อนหลังไปวันที่พี่ KWANG เป็น AB NORMAL ที่เรียกว่าซุปตาในยุคนั้นนะจนเดินทางมาถึงวันเนี้ย คือพี่ KWANG อ่ะมี ทั้งเรื่องของอีโก้แล้วก็เรื่องของการลดอีโก้แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในเรื่องเนี้ยมาตลอด
ครับ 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 ใช่คือ
อืม
เออ
คือต้องบอกว่า ยอมรับว่าเคยเป็นแบบเขาเรียกที่เขาเรียกว่า rockstar syndrome
อ่าครับ
คือแบบบ้ามากคือแบบ เห็นร้องพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่า
อ่าฮะ
คือพอเราโตมาแล้วเรามองย้อนกลับไปคือมึงเหี้ยมากเลยนะ
มึงเหี้ยมากเลยนะ
พี่
ทำไมอ่ะยังไงอ่ะมันมัน
ใช้คำนี้ได้เลยนะ
ขอขอขอสักเรื่องนี้พี่ที่แบบแบบพี่ที่พี่บอกว่ามันเหี้ยมาก
โอ้โหสารพัดเรื่องมีเยอะแยะเลยครับคืออ่าอย่างเช่น basic ง่ายสุดเดินขึ้นเวทีไปหยิบคว้าไมค์มาปุ๊บร้องไมค์ไม่ดังเคลี้ยง
อืม
โอ
อ๋อ
เคลี้ยงอย่างเงี้ย้มีตั้งแต่มีตั้งแต่เคลี้ยงลงพื้น เคลี้ยงขึ้นฟ้าเคลี้ยงใส่
อ่าฮะ
staff มีหมด
โห
แต่ไม่ใช่ไมค์พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไมค์ตัวเอง
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ไมค์ตัวเอง
อันนี้เรื่องอันนี้อันนี้เรื่องหาเลย
ใช่ ใช่ไอ้จริงๆไม่ใช่ไมค์ตัวเอง
เออ เอาไม่ใช่ตัวเองด้วยอ่าอันนั้นพี่เหี้ยจริงครับผม
เออไม่สนด้วยใช่ไม่สนด้วย <laughs> ตอนนั้นไม่สนด้วยไมค์
โอ้
แล้วเราไม่รู้ราคาไมค์ด้วยตอนนั้นคือเราไม่
โอโอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่รู้ด้วยว่าไมค์อันเท่าไหร่เราโยนเคลี้ยงทิ้งหมดหรือว่าแบบ
ไม่พอใจอ่ะอ่าอ่า
ไม่พอใจบอกอะไรวะกูขึ้นมากูเป็น front โอ้ยจะให้กูมาหน้าแตกอยู่บนเวทีได้ไงอะไรเงี้ย
เออ
อ่าเสร็จหรือก็แบบหรือบางคน
อ๋อ
sound engineer ทำ sound แล้วแปลกๆกีตาร์หอนไมค์หอนอะไรเงี้ยด่าออกไมค์ใส่เขาเลยอะไรเงี้ย
เฮดโต
ก็มีหรือว่าแบบ
โอ้ เฮ้ยนั่งห่างพี่ KWANG ดีกว่าวะ
<laughs> ไม่เป็นไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วหรือแบบไปงานคอนเสิร์ตหนึ่งที่เขาเป็นแบรนด์สินค้าใช่ไหมครับผมอย่างแบรนด์มอเตอร์ไซค์อันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้อ่าเขาก็จะมาบีบว่าพี่
โอเค อ่า ครับผม อ่าฮะ
KWANG ครับเดี๋ยวพี่ KWANG ขอดูสคริปต์หน่อยอ่าเขียนสคริปต์ให้เขาปุ๊บมันมีเพลงเพลงหนึ่งที่มันไปเป็นเพลงของ
ครับ
ambassador ของอีกแบรนด์หนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
อ่าเขาเลยบอกเพลงนี้เพลงนี้ห้ามเล่นนะครับเพราะเป็นของอีห้อหนึ่ง โอเคได้ได้ได้ครับขึ้นถึงขึ้นเวทีเล่นแม่งเพลงแรกเลย
พี่ KWANG ไม่น่ารักแล้วอ่ะ
จริงคือสมัยนั้นมันเลวจริงๆ
โอ้โหพี่
คือเราด้วยด้วยความที่ว่าพอเหมือน เราเราได้รับความ พลังทุกอย่างมาแบบทั้งผู้ใหญ่โอ้
อ่า อ๋อโอเคโอเค
ใครๆก็แบบ เชิดชูอะไรเงี้ยแล้วเงินทองก็ไหลมาเทมาทุกวันอะไรเงี้ยจนเราเราไม่เห็นค่าเลยเลย
อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นโดยอัตโนมัติเองเลยเหรอพี่
ใช่เป็นอะไม่รู้ตัวเลยครับตอนนั้นคือแบบเราเรียกผู้ใหญ่ก็เรียกไปว่าด้วยนะก็ไม่สนใจนะครับก็ก็ทำไมอ่ะฉันร็อกสตาร์อะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยก็ต้องแบบแล้วยิ่งมีมีอย่างฝั่งเมืองนอกเขาจะมีความแบบ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
รู้สึกว่าวงร็อกมันต้องแบบเร็วๆหน่อยใช่ป่ะเออต้องแบบพัง
aggressive หน่อยอา
เออ
ๆมันต้องเร็วๆเร็วๆหน่อยอะไรเงี้ยก็แบบยิ่งสนุกกับการเป็นคนเลว
อ่า อ๋อ
สนุกมากครับจนตอนนั้นก็แบบจนกระทั่ง มันมันเหมือนมันมันหนักอาการมันหนักมากครับแล้ว
อืม
ที่อีกอย่างหนึ่งที่แย่ที่สุดเลยคือ กวางอ่ะไม่เคยอยู่ดูคอนเสิร์ตใครเลยเพราะว่าคิดว่าตัวเองเจ๋งสุด บอกกูนี่ที่สุดแล้วกูไม่ต้องดูคนอื่นหรอก
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ถึงขั้นนั้นจริงๆใช่คือแบบ
โอ้โห
คือเหมือนเอากะลาครอบตัวเองแล้วอะ
พี่พี่หนักเลยนะพี่หนัก
หนักหนักโอ้ยตอนนั้นหนักมาก
โอ้พี่หนักจริงว่ะ
หนักจริงๆครับแล้วก็
คือไม่เอาอะไรเลยเออ
ไม่เอาเลยเลยคือเคยหนักกว่านั้นด้วยตอนมีอยู่ก่อนหน้านั้นนิดนึงคือแบบถ้าไม่ได้เล่นวงสุดท้ายไม่เล่น
โอ้
เออ
โอ้โห
ถึงขั้นนั้นเลย
อันนี้งานหนักสำหรับทีมงานสำหรับคนจัดสคริปต์วงเรียงด้วยนะพี่โอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าไม่เล่นเล่นวงสุดท้ายไม่เล่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือ ตอนนั้นผีหนักๆเลยอะ <laughs> ที่เรียกว่าผีเข้าอย่างอย่างแรงเลยอะ
อ๋อ สุดยอดเลยว่ะ
จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งครับคือไปเล่นคอนเสิร์ตกวางจำชื่อคอนเสิร์ตไม่ได้มันเป็นรายการคอนเสิร์ตรายการคอนเสิร์ตเนี่ยครับแล้วก็แต่ว่าเขาจะเป็นเล่นสดยาวนี่แหละแล้วก็รายการก็จะไปตัดเอาทีหลังนี่ครับก็เล่นตอนนั้นมีสามวง
ครับ อืม
ครับก็กวางเล่นวงที่สอง
ครับ
เล่นเสร็จปุ๊บก็อ่าปุ๊บเล่นเสร็จก็เหมือนเดิมกำลังจะขึ้นไปเก็บของจะกลับบ้านแล้วนะครับ
อ่าฮะ
มันอยู่ชั้นสองที่พักอยู่ชั้นสองคอนเสิร์ตอยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็จะเป็นระเบียงมองเห็นเวทีข้างล่างอย่างเงี้ย
โอเค โอเค อ่าฮะ
ก็แต่งตัวเสร็จเก็บของสะพายเป้มาแล้วเดินไปก็ คงอะไรเล่นวะดูหน่อยวะ ดูนิดนึงปุ๊บปรากฏว่าขาตาย ขามันขยับไม่ได้อะ แล้วก็ยืนดูอยู่อย่างนั้นอะจนจบโชว์เลยอะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต
ขาตาคืออยู่ดี
คือคือยืน stun อยู่อย่างเงี้ยพี่
ใช่ stun เลย stun แล้วก็ยืนดูอย่างนั้นอะจนจบโชว์น้ำตาไหล น้ำตาแตกตรงนั้นเลยอะ ไม่มีใครเห็นด้วยเพราะยืนอยู่ในมุมมืดๆชั้นสอง
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
คือมันเหมือนกำแพงอีโก้มันพังครับกำแพงอีโก้ที่เราเคยมีสูงโคตรๆเลยอะ
ไอ้ที่พี่ว่าเป็น rockstar syndrome อะไรนั่นนะอ่า
อ่าใช่ที่เราเคยคิดว่ากูเจ๋งที่สุดกูสุดยอดของโลกแล้วอะไรเงี้ยคือ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
มันพังทลายใส่เราจนวันนั้นเราเหมือนอีโก้มันแตกแล้วก็รู้สึกว่า มัน เวลาถ้าคนเคยอีโก้แตกมันน่าจะน่าจะเข้าใจความหมายกว่าคือแบบมัน hurt นะครับ
อืม
มัน hurt ว่ามึงไปทำอะไรอยู่ที่ไหนมาตั้งนานเขาเล่นกันไปถึงไหนแล้วเขาเขาทำเพลงกันแบบใหม่ใหม่ๆมากๆแล้วเขามีโชว์ดีไซน์โชว์
อืม อ๋อ อ่า โลกมันหมุนไปแล้วโลกมันหมุนไปแล้ว
ไปไกลมากแล้วมึงยังมาเล่นแบบเดิมอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
อ๋อ
เลยเลยวันนั้นอะตั้งแต่หลังจากนั้นมาคือหายสนิทเลย
ไอ้วงนั้นที่เป็นวงต่างชาติหรือวงไงพี่
ไม่ครับพี่บอมนี่แหละ Retrospect นี่แหละ
เอา
เฮ้ย
ใช่
เอา
Retrospect นี่แหละคือทำให้อีโก้แบบจบหายเลยแล้วแล้วหลังจากนั้นคือฟังเพลงใครก็ได้เปิดเพลงเนี่ยวงล็อกวงอะไรในไทยมาเนี่ยฟังฟังได้เมื่อก่อนไม่ฟังนะครับฟังฟังได้เฮ้ยแล้วฟังแล้วรู้สึกแบบ enjoy กับเขาด้วยฟังแล้วรู้สึกไม่ไม่ได้มีความแบบ anti ว่ามึงทำอะไรของมึงวะอะไรเงี้ยไม่มีคือแบบฟังด้วยความ
อืม
enjoy เพลงแบบอื่นเพลงเพลงแนวอื่นก็ฟังได้ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบการที่เราไปจอยกับคนอื่นๆในคอนเสิร์ตอื่นๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกสนานขึ้นไม่ได้แบบว่าไปถึงในห้อง
อืม
AB Normal ในโต๊ะ AB Normal อะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่มีคือแบบนั่งไหนก็ได้พี่อยู่ตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย
เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลยครับ
จากการสตันน้ำตาไหลตรงนั้นนะที่โอ้โห
ใช่ใช่โอ้โหนั้นวันนั้นหนักหนักมาก
แค่มองตาเธอฉันก็เจอคำตอบแล้ว รู้แล้วว่าวันนี้ฉันนั้นเป็นอะไร